ว่างบ่น้องเอามาอีกจักจักจักตุกคือเก่าล่ะครับ
ได้ครับผม
ห้าสิบเอ็ดล่ะ
มันมันดีขึ้นอยู่บ่อ้ายไปไหนแน่
โอ้ยเพิ่นก็ว่าดีเด้อแต่แกเนาะเพิ่นก็ว่าดีขึ้นนะเนาะ
อ๋อเท่าแก่กินหรืออ้ายกินเดี๋ยวนี้
เพิ่นให้ผมสิบเม็ด <laughs> ผมก็
บ่
เอาชีวิตเด้อค่า
บ่
ค่าติดต่อให้
บ่
มันมันดีขึ้นนะเนาะมันดีขึ้น
เอาเจ้ากินสิบเม็ดก็ดีพ้นอยู่ว่าเจ้ากินสิบเม็ดไปไหนเนี่ย
ผมกินสิบเม็ดก็กินเช้าสองแลงสองก็สี่แม่นบ่ก็สองมื้อเนาะ
อืม
สองมื้อครึ่งโอ้ยเช้าปวดหัวเนาะ
อืม บ่เออปวดไมเกรนปวดอย่างได้ครับผมตัวนี้
บ่บ่รู้แหละแต่ว่าอาจจะเป็นเบาหวานหรือความดันนะมันมันมันเซาไหมมันดีไหม
ปวดเบ้าตา อืมอืมอืม
โอ้บัดนี้เมื่อกี้นี้เราโทรบอกว่า อันหมอหมออันอันผู้ขายยา เพิ่นจะมาได้บ่โอ้โทรถามเบิ่งก็สิบ่มาได้บ่สิว่าจั่งซี้เนาะ
ครับได้เลยครับผมส่งตลอดครับผม
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นดีขึ้นเด้น้องเพิ่นว่าเพิ่นดีขึ้นเด้
อืมอืม
แต่ ก็จังว่าอย่าลืมเด้อบอกกันนะจังว่าก่อนเด้อโทรศัพท์เด้อ
ประมาณสักไอ้นั่นผมไปเลยครับประมาณสักไอ้เก้าโมง
สามเออก็คือว่าฮอดล่ะคือว่าฮอดล่ะประมาณเก้าล่ะครับ
เออเก้าโมงนี่แหละ
มื้อนี้วันอาทิตย์เฮ็ดโอพอดีล่ะอยู่หม้องเก่าน่ะ
อ๋อมันมัน
ก็มันมันมันได้ให้เจ้าได้
ครับ สวัสดีครับครับครับ
ครับครับผม